ปูแบล็คเฮดลงมือไถผมให้นุกซี่โกนหัวครั้งแรกในชีวิตหลังทำคีโม อีกหนึ่งความน่ารักของคู่ปูแบล็คเฮดกับแฟนสาวนุกซี่อัญพัฒน์หลังจากที่ทำคีโมเป็นครั้งที่สามไปแล้วนั้น ล่าสุดพี่ปูก็ยังได้ลงมือแปลงโฉมให้นุกซี่ด้วยตัวเอง ซึ่งนุกซี่นั้นก็เข้มแข็งมากๆ กับการต้องโกนหัวครั้งแรกในชีวิต หลังจากทำคีโมเป็นครั้งที่สามไปแล้ว และผมเริ่มร่วง โดยนุกซี่ได้โพสต์คลิปตอนโกนผมลงอินสตาแกรมพร้อมกับเผยเรื่องราวความน่ารักจากพี่ปู พูดว่าทรงไหนก็รัก โกนหัวครั้งแรกในชีวิต ตอนแรกคิดว่าตัวเองต้องร้องไห้แน่ๆ แบบคงต้องมีใจหายมั้งแหละ พอถึงเวลาจริงๆ มันก็สนุกดีนะทุกคน รู้สึกตัวเองโคตรเท่ทรงไหนเราก็สวยได้อะเนอะ มีพี่ปูที่ใจหายแทน ต้องปลอบพี่ปูไปอีก ฮ่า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 แต่พี่ปูพูดแล้วนะ ว่าทรงไหนก็รัก ทุกคนเป็นพยานให้ชีนะคะ แฮชแท็กให้ความสวยอยู่ที่ใจ เราจะทำทรงไหนเราก็สวย ส่วนทางด้านของพี่ปูแบล็คเฮดก็ได้โพสต์ภาพคู่นุกซี่ พร้อมกับแคปชั่นว่าตัดไปตัดมาอุ๊ย ก็สวยอยู่ดี ลุงแสบกับโลนซ่าท้าลมร้อน ฝากด้วยครับ ยังไม่มีบท ยังไม่มีกำหนดฉายและถ่ายทำ ยังไม่มีใครคิดจะทำด้วย ฮ่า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 ขอขอบคุณภาพปูแบล็คเฮดนุกซี่อัญพัฒน์ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ